สบายดีนะเคยซื้อ,อาารออัดอาจจะรวงพับบางวันนี้ใครชิมมาเฮ็ดอะลาเต่อร์ของแบล็ k คอฟฟี่ของออร์แกนโนเนาะไปเฮ็ดแล้วก็สิพาไปชิมเบิ่งว่ามันเป็นอะไรเนะราะรสชาติ จะได้ประมาณนี้นะเป็นลาเตอ้อะสบายดีนะคุณนุน่นมดคอแนะนำตัวเองหน่อยหนึ่งค่อยซื้อหลัาะมาจากโรลหาบางซึ่งค่อยเคยเป็นบริสตามาก่อนนะเราเมืนอีนหรัลจากที่เฮาเฮดลาเตอ้อ์แล้วตัวนี้แล้าวิชมาชีเบิ่งนํำกันว่ามันจะเป็นอะไรนะโอ้รสชาดนั่น คือว่าแบบความหอม <c oughs> ความหอมมันหอมในนอนหนอกแล้วก็รสรสชาติถ้าเป็นคอกาแฟแท้ๆนะจะต้องมักตัวนี้แล้วก็มันมีรสชาติที่หอมนุม่มนวลแล้วก็เกินไงแล้วก็ความคมจะบริเวติดคอดนเราะรสชาติมันคือกับเอินว่าเฮากินลงไปแล้วแบบรีเฟรชตัวเองคือเฮา กินลงไปแล้วเขาตื่นเศร้ามาวันใหม่แล้วเขาเห็นตาเวีทนซองแสงออกมากับธรรมชาติที่มีเสียงนกเสียงฮ้อกมายประมาณนี้นะความรู้สึกสําหรับค่อยนะความประทับใจของอ่านกาแฟออร์แกโนตัวนี้เนาะถือว่าค่อยหมักตัวนี้เนาะนี่ค่อยเห็ดลาเตอาดนี่อยถือว่าค่อยกินแบบนี้ทุกมือเลยือว่าค่อยประทับใจสุดๆเลยเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองได้ชิมเบิ่งว่า มันจะเป็นเราไดเนาะแล้วก็ถ้าว่าโลองบวเซ็บให้มาทุ่ห้าหรือว่าน้ำค่อยเลยใดเลยเนาะแล้วถ้าว่าล่งแล้วเสบเออให้ทุกคนลองดื่มไปน้ำกันว่ามันจะเป็นเราไดเนาะโอเคขอบใจหลายๆ